สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร คนโสด ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกร คุณรู้ไหมว่าใครกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณในความรักความสัมพันธ์ คนไกลเรื่องราว ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นนะ The Chariot แล้วก็ The Tower ไพ่ใหญ่ของ Major Arcana กำลังสื่อในเรื่องราวของการเดินทางของใครบางคน ที่จะเป็นความรักครั้งใหม่ เข้ามาหาชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ มาดูกัน ชาวราศีมังกรคนโสด ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังได้พบเจอกับใคร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Five of Cups เกิดขึ้น ความรู้สึก ความรู้สึกของ Nine of Cups คุณรู้ไหม คุณกำลังเจอ คุณกำลังเจอความรักที่แท้จริง เพราะว่าคุณต้องการความรักที่เป็นรักแท้ของคุณ ต้องการคู่ชีวิตของคุณ เรื่องราวที่ผ่านมามันคือความเสียใจความเจ็บปวด มันคืออดีตที่ผ่านมา คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีความสุขในตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงิน friendly ดูดีมีเสน่ห์ เข้ามาเป็นคนรักของคุณ เพราะว่าคุณต้องการคู่ชีวิต คุณเสียใจในความรักความสัมพันธ์ แต่คุณมีความหวังในความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีมังกร The Empress Nine of Cups คุณมีคู่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง แล้วคุณมีเกียรติในตัวเองมากๆ ได้เจอคนที่มีเสน่ห์ คนที่ friendly คนที่เกินสเปคมากๆเลย แล้วก็เป็น The Empress อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือไล่เลี่ยก็จะมีความเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยในตัวเอง เขาอาจจะมีลูกติดหนึ่งคนหรือว่าสองคนก็ได้นะคะ ความรักของชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เจอกับใคร Nine of Nine of Coins ค่ะ เก้าเหรียญนะคะ สัญญาณของน้ำ ความรู้สึกสัญญาณของดิน นี่คือ energy ของคุณ Nine of Coins คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ผ่านมามันเจ็บปวด มันเสียใจ มันจบไปแล้ว หรือว่าตอนนี้คุณกำลังโสดแบบมีเสน่ห์มากๆ ความมีคุณค่าในตัวเองของคุณ จงเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ เชื่อมั่นใน Divine Feminine ของคุณ คุณกำลังได้เจอรัก ที่เข้ามา เป็นความรักครั้งใหม่ อะไรที่ตัดจบไป อะไรที่เสียใจเจ็บปวดไป ถ้ามันใช่มันจะกลับมา ถ้าไม่ใช่ มันจะออกไป เพราะว่าคุณรักและก็เคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆ ความโสดความอิสรภาพของคุณจะทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ เขามีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น Nine of Wands Energy ของความ หนักแน่น ความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ ต้องการที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ ต้องการที่จะพิสูจน์ความรู้สึกความรักให้กับคุณได้รู้ นี่คือ energy ของใครบางคนที่เขามีรักเดียวใจเดียว เคารพคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณมาก และเป็น energy ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วยนะคะ พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะปกป้องคุณ เกิดมาเพื่อปกป้องคุณ ดูแลคุณ เทคแคร์คุณ ชาวราศีมังกร ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Five of Wands พลังงานของ Angel Number ห้าห้าห้า เก้าเก้าเก้า ที่เกิดขึ้นนะ นั่นหมายถึงคนคนนี้นะคะ มีความมีเสน่ห์ พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งไฟ คุณอาจจะได้ดิวใครที่เขาเป็น ธาตุไฟหรือว่าพลังงานธาตุน้ำ Ace of Wands คุณกำลังได้เจอใครที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าปลุกอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ ปลุก passion ของคุณ ทำให้หัวใจของคุณ เต้นอีกครั้ง นะคะ เขาจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า แม้ว่าคุณจะมีปัญหากัน แม้ว่าคุณจะมีประเด็นกัน แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่อความสัมพันธ์ เขาจะเข้าใจคุณ ให้เกียรติคุณ เคารพคุณ เขาจะทำให้คุณ ได้หัวใจเต้นนะคะ มี passion มีหัวใจสีชมพู ให้มันเหมือน spark บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ จงเชื่อในเสน่ห์ของคุณ ชาวราศีมังกร เพราะว่าตัวตนของคุณกำลังได้พบเจอพบรักเหมือนรักครั้งนี้เป็นในเรื่องของจิตวิญญาณ Soul Connection ของการ spark ความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ด้วยพลังงานของคุณ พอคุณมั่นใจในตัวเองสูง คุณจะรู้เลยว่าอะไรสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นของกับคุณคืออะไร ทั้งเคมีที่เข้ากัน ศีลเสมอกัน แรง spark แรงดึงดูด เผาผลาญนะ พลังงานความรู้สึก ให้คุณ ให้คุณได้ จากที่รู้สึกว่าเสียใจและเจ็บปวด จากที่รู้สึกว่าเหมือนหัวใจที่ด้านชาอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาคนนี้จะทำให้คุณ ว้าว King of Wands เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่ากระตุ้นคุณให้คุณมี acting act ท่าหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า ตื่นขึ้นมาจากอะไรบางอย่างนะ ความ spark พอ spark ปุ๊บมันร้อนแรงร้อนรุ่มนะคะมากๆเลย คุณอาจจะดึงดูดเขาเขาอาจจะดึงดูดคุณนะ เพราะคุณกำลังเจอใครที่เป็นพลังงานแห่งไฟนี่คือราชาไม้เท้าธาตุไฟ ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความรักจะจีบคุณต้องวางแผนแบบฉลาด จีบให้ได้ทำทำอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ให้ได้ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นเก้าเหรียญ คุณมีความสง่างาม คุณมีความเซ็กซี่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าหาคุณแบบฉลาด เพราะเขาจะต้องเหมือนทำกระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความ คำพูดบางอย่างทำให้คุณได้คิดอะไรบางสิ่ง นะคะ รู้สึกแบบนั้นเลยเหมือนกับว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาแบบ เซ็กซี่มีเสน่ห์มากๆเลย ชาวราศีมังกร The Hangman คุณกำลังเจอใครที่คุณคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงทั้งความฉลาด ทัศนคติ วิสัยทัศน์ และก็ความ ความรู้ความสามารถของเขา เพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำ เขารู้ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขารู้ว่าเขาต้องใช้เวลาที่จะคิดทบทวนไตร่ตรองตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่าง รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่อะไรยังไง ด้วยคำว่า King of Wands เกิดขึ้น Ace of Cups เพราะเขาจะมีความฉลาดในการในการที่จะพูดจะคิด คือเขาจะใช้ความคิดเยอะคนคนนี้ คิดเยอะ คิดมาก คิดวิเคราะห์ต่างๆนานามากมาย จนพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะ action ความสัมพันธ์กับคุณ โดยที่คุณคาดไม่ถึง ชาวราศีมังกร ด้วยประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมา ด้วยการผ่านผู้คนเยอะแยะมากมายของเขา และ intuition ของเขา เขามีความสุข เขาสามารถค้นหา intuition ของตัวเองได้ เขาสามารถค้นหาความสุขของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอใครที่เขามีเสน่ห์ แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้ถ้าอายุมากกว่าคุณ ดูอ่อนกว่าวัยสมวัย แต่งตัวทันสมัย ดูเนี้ยบ ดูมีไลฟ์สไตล์ ดูมีการแต่งตัวที่ดี โดดเด่น แล้วก็เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความมี energy ของความเป็นเด็กอยู่ข้างใน หรือเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือเด็กกว่า เขาเด็กกว่าคุณหรือว่าคุณเด็กกว่าเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มีแฟชั่น มีความสมัยใหม่นะคะ อารมณ์ความสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเขาชอบอะไรที่ เป็นอะไรที่สมัยใหม่ คือคุณและเขามีไลฟ์สไตล์รสนิยมเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว เสียงเพลง เสียงดนตรี การพัฒนา การสาะแสวงหาความเป็นธรรมชาติ ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ ชอบธรรมชาติ ชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น King of Cups ว้าว อย่างที่รู้สึกนะว่าทำไมถึงมีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาโรแมนติก อบอุ่น จิตใจดี พ่อม่ายต่างชาติ หรือคนที่อายุมากกว่าคุณอย่างที่บอก หรือคนคนนี้เขามีความเป็นคนที่รักธรรมชาติ มี sixth sense สัญชาตญาณของตัวเองได้ดีมากๆ ถ้าไม่มั่นใจต้องคิดต้องทบทวน ต้องคิดเยอะๆก่อน ต้องนิ่งกับตัวเองก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะ take action ก่อนที่จะเดินความสัมพันธ์ ก่อนที่จะ commitment และคุณกำลังเจอใครที่เขาอบอุ่นแสนดี จิตใจดีดูดีมีเสน่ห์ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะดูแล และเป็นคนที่ลึกซึ้ง deep ความรู้สึกในด้านจิตวิญญาณ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีมังกร Temperance Soul Connection Spark การเชื่อมโยงจิตวิญญาณของคนทั้งคู่ การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับเขาคนนั้น การ commitment เกิดขึ้น Soul Connection เกิดขึ้น พลังงานของ Twin Flame เกิดขึ้น ชาวราศีมังกร Ace of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง ใครบางคนกำลัง เขาเป็นคนที่เคยเสียใจมาก่อน และเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆ ดูเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง และเป็นคนที่ไม่สมหวังในความรัก เพราะฉะนั้นเขาคนนี้พร้อมเดินทางตามหาความรักของเขา โดยที่ไม่คาดหวังแต่มีความหวัง ว่าจะเจอรักแท้คู่แท้เหมือนกันกับคุณ เขาจะออกตามหาคุณ ชาวราศีมังกร ว้าว คุณกำลังได้เจอคู่แมทช์ที่เหมือนกันมากๆ Two of Pentacles พลังงานของทราย สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของจักรวาลแรงดึงดูด และพลังงานของ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์ King of Wands คู่แมทช์ที่เหมือนกันมากๆ และก็คือสัญญาณของคุณค่ะ Ace of Wands แล้วก็ Queen of Wands เกิดขึ้น จะไม่แมทช์กันได้ยังไง เรื่องราวมหัศจรรย์ของความรักกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ The Empress ขึ้นอีกครั้งนะทุกคน Two of Pentacles แล้วก็ Strength สวยงามมากๆ นี่คือ Soul Connection ของพลังงาน Twin Flame หรือว่ารักแท้ที่มี Soul Connection การเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน คุณเชื่อไหมว่าความมหัศจรรย์ของความรักกำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ คุณและเขาจะต่างคนต่างที่จะสอนให้ให้กันและกันได้เรียนรู้ ความคิด เรียนรู้ไลฟ์สไตล์อะไรใหม่ๆระหว่างกันเป็นกระจกเงาสะท้อนถึงกันและกัน ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเชื่อที่คุณรู้สึกว่าไม่เคยได้สัมผัสกำลังที่ได้สัมผัส คุณเป็นยังไงเขาจะเป็นแบบนั้น Heart to Heart Conversation ในความรักความสัมพันธ์ The Empress ว้าว มังกร นี่คือคุณนะ นี่คือคุณนะ Queen of Coins ราชินีเหรียญแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ความรักครั้งนี้ Seven of Pentacles ให้คุณได้ใจเย็นกับตัวเอง ให้คุณได้เคารพให้เกียรติตัวเอง แม้ว่าจะเกิดอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ คู่ของคุณเขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะ active เข้าหาคุณ King of Wands เกิดขึ้นนะ อย่างที่บอกว่าซ้ำอีกแล้วนะคะ และตัวคุณเอง คุณจะมีความใจร้อน มีความอีโก้แค่ไหน ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณและเขาต่างคนต่างถอยเพื่อปรับ balance ของกันและกัน และเขาจะทำให้คุณได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นแม่ของลูก เป็นสามีนะคะ ที่น่ารักให้กับคุณ Seven of Pentacles ใครบางคนคิดถึงคุณแล้วก็รอคอยคุณ เพราะคุณและเขาคือคู่แท้ หมายเลขสามสามสาม เกิดขึ้นในที่นี้พลังงานคลิปวิดีโอนี้ ยุโรปหรือว่าเอเชียนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ Divine Feminine ในตัวตนของคุณกำลังสื่อในเรื่องของรักแท้ที่ออกมาจาก inner ของคุณ ทีนี้ขอไพ่ Romance นะคะ ขอความรักชาวราศีมังกร เขาจะให้เกียรติคุณทุกด้าน พาคุณออกสู่สังคม หน้าที่การงาน ทำทุกอย่างให้เป็น step ในความสัมพันธ์แบบว่า step by step แล้วก็เป็นตามประเพณีอย่างที่ความรักรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักชาวราศีมังกร falling fast นะคะ Love happens quickly ความรักคือการแบบ ตกหลุมรักได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าความรักเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆ แต่คุณอย่าลืมว่า yourself in the process คุณจะต้องอยู่ใน process ของความสัมพันธ์ที่เป็น step by step อย่างที่ย้ำเตือนและก็พูดไป เพราะว่าคุณกำลังเจอรักที่ให้คุณค่ากับคุณในด้านจิตวิญญาณ Twin Flame Trust ในแรงดึงดูดของพลังงาน Twin Flame ของคุณ จะไกด์ให้คุณได้เข้าใจเขา อย่างที่บอกค่ะว่าเหมือนพลังงานหยินหยางอ่ะ คู่แมทช์คู่เหมือนมากๆนะคุณดูสิ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แรงดึงดูดแห่งจักรวาลและพลังงานของ twin ที่ match ที่เหมือนกัน รสนิยม ไลฟ์สไตล์ ความเป็นผู้นำนะ ความเก่งความสามารถ รู้เท่ากันและกัน และเมื่อมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณและเขาจะปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อจูนเข้าหากัน Twin Flame หรือ Soul Connection ค่ะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีมังกร ความรักของคุณแตกต่างเหลือเกินนะคะ ระหว่างคุณและเขา Romance Romantic Surprise are on the horizon สวยงามมากๆ เขากำลังโบยบินมาหาคุณ คุณและเขาจะเหมือนกับว่าแรงดึงดูดและทำให้เป็นความรักความโรแมนติกที่เซ็กซี่มากๆ Abundance Open your heart to receive the abundance love the universe has to offer ความรักครั้งนี้จักรวาลแรงดึงดูดนำพาให้คุณและมาพบเจอกันด้วยแรงดึงดูดอันยิ่งใหญ่และก็มหาศาลมากๆเลย พลังงานชาวราศีมังกร Alone time spend time spend some ไม่ใช่สิ spend some time alone นะคะ ใช้เวลาของคุณที่จะอยู่กับที่จะอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะได้เคลียร์อะไรบางสิ่งอย่างในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังได้เจอคุณเท่านั้นที่เป็นผู้รู้และรับรู้พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้น In the near future comes as a surprise destiny พรหมลิขิต the reunion with your twin flame ใครบางคนจะกลับมาหาคุณค่ะอย่างที่บอก และใครบางคนจะเป็น twin flame ของคุณที่เจอกันครั้งแรก หรือถ้าเจอแล้วเขากำลังจะมาหาคุณ สวยงามมากๆ ชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นขอคำตอบชาวราศีมังกร ขอคำตอบความรักชาวราศีมังกร Look for a sign ทำไมต้องเป็น Look for a sign ขอคำตอบชาวราศีมังกร อย่าหยุด อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าไกด์จาก twin flame ที่จะทำให้คุณได้เห็นอะไรบางสิ่งอย่างในตัวตนของเขา ขอคำตอบชาวราศีมังกร มาดูค่ะ ขออีกสักใบนะ มันเหมือนมีความรู้สึกอยากได้สีเหลือง Within the next few months อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า Perfect timing อยากจะบอกว่า อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ไม่เกินหนึ่งปี ภายในปีนี้คุณจะได้เจอกับเขานะคะ คู่ของคุณนี่คือมองหาเปิดทางเปิดใจเปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอกับเขา ตามหาความรัก อย่าหยุดแต่ไม่วิ่งตามหาความรัก อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จังหวะ perfect timing จะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงเป็นสิ่งที่คุณเปิดทาง เปิดใจให้คุณได้ connect เชื่อมโยงกับเขา หรือใครบางคนจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณเซอร์ไพรส์จากจักรวาลแรงดึงดูด abundance ที่คุณจะที่คุณไม่คาดคิดบอกได้เลย มันจะไม่คาดคิดมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณกับคำตอบของไพ่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ชาวราศีมังกร วันนี้สวัสดีค่ะ